มนุษย์ผู้เป็นปุถุชนส่วนใหญ่ ยอมหมดเปลืองเวลาทั้งชีวิต เพื่อขวนขวายแสวงหาสิ่งที่ตนคิดว่า คือความมั่นคงอันแท้จริง นั่นก็คือ ความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทอง ด้วยหลงเข้าใจไปว่า มันจะเป็นสิ่งที่สามารถสร้างเสถียรภาพ ให้กับชีวิตของตัวเอง ตลอดจนครอบครัวและบุตรหลานได้ จริงอยู่ที่เงินทองสามารถซื้อหามาได้ในแทบทุกสิ่งที่พึงพอใจและปรารถนา และพอได้มาแล้ว ก็ให้รู้สึกเป็นสุข อิ่มอกอิ่มใจกับการดำเนินชีวิตไปในแต่ละวัน พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันสารพัด ซึ่งหาคิดให้ถ่องแท้จริงๆ เราจำเป็นต้องหาเงินไปแลกเพื่อให้ได้มันมา ใช่ว่าจะไปไขว่คว้าเอามาเฉยๆง่ายๆ ดังนั้น เงินจึงเป็นเพียงแค่ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเท่านั้น ความสามารถของเงิน หรือศักยภาพของเงินมีเพียงระดับหนึ่ง อย่าหลงว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นพระเจ้า เป็นแก้วสารพัดนึก แท้จริงแล้ว เงินซื้อทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ ซื้อให้เราไม่เสียใจ ไม่ทุกข์ ไม่ได้ หรือเอาเงินไปซื้อให้ทุกคนรักเรา เราก็ซื้อไม่ได้ แม้เรามีทรัพย์สินเงินทอง มีความร่ำรวยแล้ว เราก็ยังทุกข์ เรายังพบเจอคนเกลียดชัง เรายังมีความผิดหวังและสูญเสียอยู่ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมา สิ่งที่เป็นข้อแตกต่างกัน ระหว่างคนจนกับคนรวย คือความแตกต่างกันในการมีทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น คนรวยบางคนทำตัวไร้ประโยชน์ต่อโลกและสังคม เขากลายเป็นคนไร้ค่า หากเทียบกับคนจนบางคนที่ทำประโยชน์ เขากลับกลายเป็นคนมีค่า ดังนั้น ค่าของความรวย ความจน จึงไม่สามารถใช้วัดคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ได้ ธรรมชาติของวิถีแห่งความเป็นมนุษย์ ล้วนต้องมีทั้งสุขและทุกข์ คลุกเคล้าเจือปน ต่อให้เป็นคนรวย ผู้ดูเหมือนจะเปี่ยมสุข ก็หาได้ปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิงแล้ว คนจนอาจถูกใครต่อใครเดียดฉันชิงชัง แต่คนรวยเองก็อาจมีคนเกลียดชังอยู่ไม่น้อยเช่นกัน คนจนอาจต้องผิดหวังสูญเสียบ่อยครั้ง แต่คนรวยก็ยังต้องมีความผิดหวังและสูญเสียเช่นเดียวกัน อันแก่นแท้ของมนุษย์เรานั้น ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหน หากพินิจพิจารณาไป ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย ทุกคนมีข้อเท็จจริงที่เสมอกัน มีสิ่งที่เหมือนกัน คือไม่อาจพ้นความทุกข์ พ้นคนเกลียดชัง พ้นความผิดหวังสูญเสียไปได้ และเมื่อมองไปทั้งองค์รวมของชีวิตแล้วไซ ก็หามีผู้ใดพ้นการเกิด การแก่ การเจ็บ และสุดท้ายก็ความตายไปได้เลย ด้วยเหตุนี้ มนุษย์ทุกคนที่ถือกำเนิดเกิดมา จึงล้วนมีหน้าที่ต้องใฝ่หาความรู้ แสวงหาปัญญา หรือหาสิ่งที่เรียกว่า คู่มือมนุษย์ ไว้พกพา ทั้งนี้เพื่อไว้ใช้เป็นเข็มทิศ และเครื่องนำทางแห่งชีวิตนั่นเอง ถ้าเราเจอสิ่งเหล่านี้ และเราสามารถมีคู่มือในการบริหารจัดการ หมายถึง การรู้จักติดต่อ Contact ดูแล Take Care และบริการ Service กับความทุกข์ กับคนเกลียดชัง กับความผิดหวังและสูญเสีย กับความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือแม้แต่ความตายที่คืบคลานเข้ามาได้